งาน แก่งคอยย้อนรอยสงครามโลกนั้น ท่านมีนโยบายอะไรอย่างไรในการที่จะเป็นแนวทางในการจัดในปีนี้และปีต่อๆไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าการจังหวัดสระบุรีครับท่านกิติศักดิ์ธีรวัฒนาครับขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านครับ
ครับครับขอบคุณครับเรียนท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีครับท่านนายอำเภอแก่งคอยท่านนายกเทศมนตรีเมืองแก่งคอย พี่น้องประชาชนทุกท่านที่มาร่วมงานณที่นี้ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านผลดำธรรมนะครับได้กรุณามอบหมายให้กับผมนายกิติศักดิ์ธีรวัฒนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนะครับได้มาทำหน้าที่เป็นประธานในการแถลงข่าวในวันนี้ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเห็นพี่น้อง ประชา ทำให้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆย้อนรอยไปสมัยสงครามโลกไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นอะไรที่พวกเรามีความรำลึกถึงนะครับแล้วก็มีความผูกพันแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะนำมาต่อยอดนำมาพัฒนานำมาส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ซึ่งในวันนี้ทางเทศบาลเมืองแก่งคอยแล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ได้ คิดถึงในสิ่งเหล่านี้นะครับสำหรับนโยบายนั้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลเรานั้นนะครับก็หลังจากเหตุการณ์โควิดนะครับที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวมา รัฐบาลก็มีนโยบายที่กำหนดให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นเป็นปีแห่งการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มีเป้าหมายที่จะ ผลักดันให้เกิดการท่องเที่ยวและก็มีรายได้
แน่นอนที่สุดงบประมาณนะคะ ไม่ใช่ใครที่ไหนเลย องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีนะคะ ภายใต้การนำของท่านสัญญาบุญหลงนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี วันนี้เราจะ ให้ท่านนะคะรอง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีนะคะ ท่านธนกิจอัฏฐสัมปุณณะนะคะ ท่านจะพูดถึงในด้านของการส่งเสริมงบประมาณในการจัดงาน และการจัดกิจกรรมภายในงาน ขออนุญาตกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับกราบขอบพระคุณครับท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัด สระบุรีนะครับท่านผู้มีเกียรติ ที่ร่วม งานแถลงข่าววันนี้นะครับก่อนอื่นผมคงต้องขอกราบขอบพระคุณ จังหวัดสระบุรี โดยท่านผู้ว่าผลดำธรรมนะครับท่าน ในอำเภอแก่งคอย ท่านนายกเทศบาลเมืองแก่งคอยที่ได้ให้โอกาส แล้วก็ให้ความเชื่อมั่นกับการบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีมาร่วมจัด งานย้อนรอยแก่งคอยย้อนรอยสงครามโลกครั้งที่สอง ครับครั้งนี้เท่าที่ผมติดตามแล้วก็ไปสืบค้นมาเนี่ยน่าจะเป็นครั้งที่สิบสี่ นะครับครั้งที่สิบสี่ที่จัดกันมา บังเอิญนะครับปีนี้ผมได้ผู้เชี่ยวชาญนะครับซึ่ง ท่านเป็นอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดของเราเนี่ยนะครับท่าน เคยเป็นทั้งปีแล้วก็อยากให้จัดอีกในปีนี้นะครับซึ่ง เมื่อก่อนหน้านี้สองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเว้นว่างไปเพราะว่า ช่วงโควิดครับปีที่แล้วการท่องเที่ยว มีหน้าที่จัด
เดิมที เป็นเหตุการณ์จริงที่ เกิดขึ้นเมื่อ สอง เมษายน ทางวัดแก่งคอยก็ได้มีการจัด กิจกรรม นะเพื่อระลึกถึงผู้ประสบเหตุและผู้ประสบภัย เนื่องจากภัยสงครามโลกครั้งที่สอง สมาคม ญี่ปุ่นนะครับ ได้มาร่วมวางหลีดแล้วก็มาทำบุญ ห้าร้อยห้าสิบสอง ก็ได้ มีกลุ่มและมีผล ในเรื่องของเศรษฐกิจของชุมชน เมืองแก่งคอย
ในอำเภอได้รับ ไมค์คนสุดท้ายท่านฟังแนวนโยบายแล้วนะครับฟังเรื่องงบประมาณแล้ว ท่านนายกอบจท่านสัญญาบุญหลงว่าทุ่มเต็มที่ทั้งแสงสีเสียง
หัวหน้าส่วนนะคะสำหรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะ
วันมงคลตะวันเลิกงามยามดีเจ้าภาพเศรษฐีวันนี้มีลำตูนใจ ขอเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นแดนไทย จงบันดาลให้เจ้าภาพถาวรพัฒนา อยู่ดีกินดีขออย่าได้มีทุกโศกโรคภัยขาดแคล้วอันตรายโปรยไปอย่าได้มีมาโปรยไปอย่าได้มีมา วันมงคลตะวันเลิกงามยามดีเจ้าภาพเศรษฐีวันนี้มีลำสงใจ ขอเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นแดนไทย เจ้าภาพถาวรพัฒนาอยู่ดีกินดีขออย่าได้มีทุกโศกโรคภัยขาดแคล้วอันตรายโปรยไปอย่าได้มีมาโปรยไปอย่าได้มีมา
แสงสีทองอันเรืองรองของอรุณรุ่ง ทอทาบขอบฟ้าเมืองแก่งคอยณวันที่สองเมษายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ทุกชีวิตในเมืองนี้อยู่อย่างมีความสุขแม้นว่าจะอยู่ในห้วงแห่งสงครามก็ตาม เสียงหวูดรถไฟ ยังคงดังกึกก้องกังวานเป็นสัญญาณบอกเวลาอีกอย่างหนึ่งของผู้คนในย่านนี้ณชุมชนแก่งคอย การทำมาค้าขายของพี่น้องชาวจีนส่วนใหญ่ในตลาด ผู้คนจากท้องถิ่นต่างๆที่เดินทางมาค้าขายจับจ่ายสินค้าที่ตลาดแห่งนี้ วิถีชีวิตของผู้คน ยังคงดำเนินไปอย่างเป็นปกติวิสัย กระทั่งราวบ่ายสองโมงเศษ เสียงไซเรน ดังขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง เป็นสัญญาณเตือนภัยร้ายที่กำลังกล้ำกลายเข้าสู่แผ่นดินแก่งคอยแห่งนี้ ไม่นานนักเสียงคำรามของเครื่องบิน บี ยี่สิบสี่ ของฝ่ายสัมพันธมิตรก็ดังสะท้านไปทั่วท้องฟ้า ท่ามกลางความโกลาหลของผู้คนที่แตกตื่นและเสียขวัญ เสียงแหวกอากาศของลูกระเบิดที่พุ่งลง เข้าจู่โจมเมืองแก่งคอยอย่างรวดเร็ว เสียงระเบิดดังกึกก้องกัมปนาทไปทั่วทั้งถนน อานุภาพของระเบิดทำลายล้าง ได้ฆ่าชีวิตทำลายล้างทุกสิ่งอย่างที่ขวางหน้า สถานีรถไฟ โรงรถจักรได้รับความเสียหาย บ้านเรือนร้านตลาดหลายร้อยหลังคาต้องพังพินาศย่อยยับ โอ้ อนิจจา พิษภัยแห่งสงครามนี้สร้างความโศกาอาดูรให้แก่พี่น้องชาวแก่งคอยอย่างหาใดเปรียบได้
ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงด้วยค่ะ สำหรับบริษัท Starlight and Sound ของเรานะคะให้น้องๆอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ บริษัท Starlight and Sound ค่ะผู้กำกับการแสดงโดยคุณอัครภาพโสพลดิเรกรัตน์นะคะและเสียงนะคะที่ก้องกังวานคือคุณภาพของเรานะคะจากเสียงซาวจากน้องเอี้ยงด้วยนะคะเอาละค่ะขออนุญาตค่ะขอเราจะได้เห็นนะคะหนึ่งชั่วโมงเต็มกับอรรถรสดีๆแบบนี้นั่นเองนะคะและที่สำคัญนะคะนำแสดงโดยคุณโอ๊ตสุรศักดิ์นะคะ